กรรมพยากรณ์ตอนชนะกรรม บทที่สี่สิบสอง เคล็ดวิชาพยากรณ์กรรม
หลังจากสนทนาสารพัดข้อจิปาถะอีกครู่ใหญ่ อาจารย์ก็ขอให้เรากลับเพราะมีนัดกับแขกสำคัญรายหนึ่ง ทีแรกเราค่อนข้างแปลกใจ เพราะแต่ไหนแต่ไรไม่เคยได้ยินอาจารย์เรียกใครว่าแขกสำคัญสักที แต่แล้วเมื่อกราบลาอาจารย์เดินออกจากตัวบ้าน มาถึงโรงรถ ก็ได้ทราบว่า วี ไอ พี ของอาจารย์ก็คือ เฮ้ยโจ๊ก
อืม
ไม่พบกันนาน หน้าตาท่าทางเปลี่ยนไปมาก นนทการเดินยิ้มเข้ามาหาและโบกมือทักทาย
อืมว่าไงจ๊ะ
โอ้โห อาจารย์บอกว่ามีนัดกับแขกสำคัญนึกไม่ถึงว่าจะเป็นโจ๊กนะเนี่ย
อ๋อ อาจารย์ประชดด้วยการกลับดำให้เป็นขาวแล้วมั้ง ช่วงหลังเนี่ยโจ๊กมารบกวนท่านบ่อย
จ๊ะว่าอาจารย์ไม่พูดเล่นหรอกเพิ่งออกปากไล่แขกกระจอกอย่างจ้ากลับบอกว่าต้องเตรียมต้อนรับแขกสำคัญกำลังจะน้อยใจอยู่ทีเดียวนะเนี่ย หลายเดือนก่อนเนี่ยพี่เอิญเล่าให้ฟังว่าเจอเธอที่นี่ ยังบอกเลยว่าหน้าตาอิ่มบุญขึ้น จะไม่นึกว่าจะเข้าขั้นผ่องใสราวกับพระอย่างเนี้ย เอ๊ะเอ๊ะ หรือว่า เธอกำลังจะบวชเหรอ โจ๊กกระพริบตาสองสามที แล้วเบนหน้าไปทางอื่น
อืมแล้วจ๊ะสบายดีเหรอ
ก็เรื่อยๆอะจ้ะ ถ้าวัดกันแล้วจ๊ะคงสุขได้สักแค่ครึ่งเดียวของโจ๊กมั้ง เราหมายความตามนั้น โจ๊กผ่อนลมหายใจแช่มช้าสม่ำเสมอเยี่ยงผู้ที่หายใจเป็น และมีความสุขอยู่กับลมหายใจของตัวเองตลอดเวลา
อืมตอนเนี้ยจ๊ะดังระดับประเทศแล้วก็น่าจะมีความสุขระดับประเทศนี่นะ มาบอกว่าสุขแค่ครึ่งหนึ่งของคนตอกต่อยอย่างโจ๊กได้ยังไงกันเหรอ
<laughs> นี่โจ๊ก
อืม
จ๊ะอยากจะขอบคุณโจ๊กมานานแล้วล่ะ
อืมเรื่องอะไรเหรอ
เดี๋ยวนี้จ๊ะเห็นโลกต่างไป เหมือนเรากำลังยืนอยู่ในเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ ที่ทุกคนและทุกสิ่งเป็นองค์ประกอบละครกรรมวิบากของกันและกัน กรรมเป็นใหญ่เป็นประธานในการสร้างเหตุการณ์สารพัด แม้ปราศจากเมฆฝนฟ้าก็ผ่าลงมาที่จ๊ะยืนได้เดี๋ยวนี้ถ้ามีกรรมอันสมควรให้โดน
อ๋อ <laughs> เอาละสิ พูดซะเราอะหนาวหนาวร้อนร้อนๆเลยเนี่ย
ถ้าไม่มีโจ๊กจ๊ะก็คงไม่ได้มาพบกับอาจารย์
อืม
การมีอาจารย์ที่สามารถชี้ทางถูกทางชอบให้เราได้ ก็คือรุ่งอรุณของความเจริญ ข้างหน้าจะได้ดีมีสุขก็เพราะประกอบกรรมอันเป็นกุศลอย่างถูกต้อง ชีวิตเนี่ยถือว่าจ๊ะติดหนี้โจ๊กครั้งหนึ่งแล้วนะ
ไม่หรอกจ๊ะ ที่เราพาจ๊ะไปพบอาจารย์คราวนั้นน่ะ ก็ด้วยเจตนาแอบแฝงต่างหากล่ะ คือแค่หวังควงจ๊ะเที่ยวก็หาอุบายล่อใจด้วยการพาไปดูหมอนะ มันไม่ใช่เจตนาพาไปพบกับทางสว่างแต่อย่างใดเลย เพราะฉะนั้นขออย่าได้ถือเป็นบุญคุณอะไรเลยนะ โจ๊กมีแต่ต้องขอแสดงความยินดี กับการเลือกเดินอยู่บนทางมงคลของจ๊ะเท่านั้นน่ะ
เอาเป็นว่าจ้าขอขอบคุณโจ๊กสุดหัวใจเลยนะ ว่าแต่ถามจริงๆเถอะ โจ๊กกำลังตั้งใจจะบวชเหรอ
อืม
อนุโมทนาค่ะ
หล่อนยกมือไหว้ท่วมศีรษะ กิริยาที่เจือด้วยความการแสดงความเคารพของลานดาว ทำเอาเรายืนเก้อๆชอบกล ไม่ทราบ ควรจะโต้ตอบอย่างไรถึงจะถูก เอออ๋อ <laughs> ขอบใจ
แล้วตั้งใจจะบวชนานแค่ไหนเหรอ
อืมก็คงไม่รู้สินะ คงจะบวชไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดบุญในผ้าเหลืองละมั้ง
นึกแล้วเชียว จะขอไปร่วมงานบวชด้วยคนนะโจ๊ก
เฮ้ยอย่าเลยจ๊ะ
อ้าวทำไมล่ะ
เฮ้ยเพิ่งรู้ตัวว่าทุกวันนี้ โจ๊กยังทำใจตัดจ๊ะไม่ได้เด็ดขาดเสียที ทั้งที่เหมือนลืมๆมาตั้งนานแล้ว จ๊ะคงไม่เข้าใจหรอกเห็นจ๊ะแล้วยังเหมือนถูกเข็มแทงตามเดิม โจ๊กอยากบวชด้วยความรู้สึกสงบนิ่งไม่อยากฟุ้งซ่านซัดสายเพราะว่าเจอรูปเสียงของจ๊ะอีก เราควรทำตัวเหมือนตายจากกันไปเลยดีกว่านะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะเราจะไม่เห็นหน้ากันอีก ขอให้หลวงพี่ปฏิบัติธรรมโดยปราศจากอุปสรรค และจงพบพระนิพพานในกาลปัจจุบันด้วยเถิด
ลานดาวยกมือไหว้เราอย่างสวยที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเบี่ยงกายก้าวเดินด้วยจังหวะที่มั่นคงจากไป เรากลับหลังหันมองตาม เกือบพลั้งปากเรียกรั้งไว้ก่อน เพื่อเอ่ยขอโทษ ที่อาจทำให้หล่อนขุ่นข้อง แต่เมื่อเห็นลานดาวเปิดประตูรั้วก้าวผ่านเขตบ้านไปโดยสงบก็ยั้งปาก ทำใจตามวาจาที่ลั่นเอาไว้ ทำตัวเหมือนอยากตายจากกัน ลานดาวหันหลังเดินห่างไปเรื่อยๆจนลับตาเป็นสิ่งงดงามละมุน และควรเป็นภาพสุดท้าย ที่เราจะได้เห็นเธอในชาตินี้ สวัสดีครับอาจารย์
อืมสวัสดี ทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นล่ะ
คือว่าเมื่อกี้ตอนเข้ามาเดินสวนกับจ๊ะ เพิ่งรู้ตัวว่ายังอะไรอาวรณ์เขาอยู่มากเลยครับ
จะบวชอยู่แล้วเจอเครื่องทดสอบใจหน่อยเดียวยกธงขาวเลยเหรอ
อ๋อเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้ ผมไม่ทราบจะทำยังไง เหมือนคนถูกเข็มแทงสะดุ้งจนเบลอไม่ทราบควรเลือกยาขวดไหนดี
<laughs> รูปเหมือนเข็มแทงตา เสียงเหมือนเข็มแทงหู อันนั้นก็จริงอยู่ แต่ใจที่คิดถึงผู้หญิงน่ะ ไม่เหมือนเข็มแทงตัวเองหรอก มันแค่ออกอาการแดวดิ้นทุรนทุรายไปเองโดยไม่จำเป็น ผู้หญิงเข้าไปตั้งไกลแล้วยังดิ้นปัดปัดอยู่นั่น นี่แหละ ฉันถึงว่าพอความรักโผล่ความโง่ก็แพลม เห็นจากจิตเลยนะ ว่าความโง่เป็นเงาตามความรักมาจริงๆสตรีคือศัตรูของพรหมจรรย์
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสว่า สำหรับผู้ถือบวชไม่เจอสตรีเลยดีที่สุด อันที่จริง ฉันไล่เขากลับก่อนเวลานัดกับเธอตั้งครึ่งชั่วโมง เธอก็ดันมาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงซะนี่
<laughs> คงเป็นดวงผมที่ต้องเจอบทพิสูจน์นะครับ อันที่จริงผมลืมลืมเลือนๆจ้ามาพักใหญ่แล้ว ยิ่งพอมาใฝ่ใจคิดเอาดีทางนี้ก็ยิ่งเหมือนตัดขาดได้หมด ถึงรู้ว่าเขาดังถึงทราบว่าเขาออกรายการทีวีวิทยุไหนๆก็ไม่ติดตาม ไม่สนใจอยากดูเลยล่ะครับ แต่พอเจอตัวจริงทีเดียว พิษความอะไรไหลย้อนกลับเข้าหัวใจหมดเลย
อย่างนี้แหละเป็นธรรมดา คนเราอยากทวนกระแส ตั้งใจทำอะไรดีๆ จะมีบทพิสูจน์มาลองใจว่าผ่านไหวหรือไม่ไหว ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วทุกอย่างสำเร็จง่ายได้ทันที โดยไม่มีข้อสอบ ทุกคนคงผ่านขึ้นสวรรค์และเข้านิพพานกันหมด แต่เพราะเจอข้อสอบและไม่ผ่าน ถึงมีมนุษย์ที่ตายไปสู่สุคติได้น้อยเต็มทน
ครับ ผมจำได้ดี อาจารย์เคยสอนว่า คนเราเกิดมาเพื่อสอบไล่ไปเรื่อยๆ
ถ้าเธอบวชด้วยความตั้งใจปฏิบัติจริงไม่ย่อท้อ คราวนี้อาจหมายถึงการสอบไล่ครั้งสุดท้าย
อาจารย์ครับ ผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองอ่ะยังไม่น่าไว้ใจเลย ถ้าคิดถึงจ้าขึ้นมาอีกแล้วสลัดเขาออกจากหัวไม่ได้ควรทำยังไงดีล่ะครับ ผมอยากจะปล่อยวางเขาให้ได้เร็วๆนะครับ
เธอต้องแม่นหลักปฏิบัติกว่านี้อีกนิดนึง ตราบใดยังอยาก ตราบนั้นเธอยังไม่เริ่มปฏิบัติหรอก แม้จะเป็นความอยากปล่อยวางก็ตาม
เฮ้ย เรื่องตื้นๆแค่นี้ผมยังจับจุดไม่ถูกอยู่เลยนะครับ ผมเนี่ยช่างโง่จริงๆเลย
คนเราไม่ฉลาดเรื่องจิตของตัวเองกันง่ายๆหรอก จำไว้เถอะว่าการพยายามปล่อยวางวัตถุหรือบุคคลนอกตัวนั้น เป็นได้เพียงอาการแกล้งมองแกล้งคิด ไม่ทำให้วางเฉยจริง ต่อเมื่อดูเข้ามาที่ใจ เห็นอาการทางใจที่ยื่นออกไปหาเรื่องข้างนอก แล้วทราบชัดว่าความหลงรักเป็นแค่อาการของจิต ไม่มีอะไรมากกว่ามายาของจิต ก็จะวางเฉยเสียได้
ครับ คิดแล้วชีวิตผมเนี่ยก็พลิกได้อย่างนึกไม่ถึงเลยนะครับ เฮ้ย <laughs> เริ่มต้นจากการดูหมอ โดยไม่นึกว่าจะเจอคนที่เป็นยิ่งกว่าหมอดู ตามมาด้วยการช่วยให้ผู้หญิงที่ตัวเองหลงรัก เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนโดยไม่ได้ตั้งใจ สุดท้ายก็คืออยากได้เคล็ดวิชาพยากรณ์กรรมของอาจารย์ อยากเอาดีเป็นหมอดูกรรมพยากรณ์เพื่อช่วยคนอื่นอย่างอาจารย์บ้าง ไปไปมามาพอรู้ซึ้งว่า เคล็ดวิชาพยากรณ์กรรมก็คือเคล็ดวิชาดับทุกข์ของพระพุทธเจ้า เลยตกลงปรงใจบวชพระซะ เนี่ยถ้าเป็นปีก่อนต่อให้เป็นอาจารย์มาทำนายว่า ผมจะอยากบวชผมยังไม่เชื่อเลยนะครับ เรายังจำได้ดีถึงวันที่ขอวิชาจากหมอดูอุปการะแบบกล้าๆกลัวๆด้วยนึกในใจว่าวิชาของท่านอาจลี้ลับเป็นที่ปกปิดหวงแหนยิ่งยวด แต่ปรากฏว่านอกจากอาจารย์จะไม่ปกปิดหวงแหนวิชาแล้ว ยังมีความกระตือรือร้น สอนเราเดี๋ยวนั้นโดยไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆอีกด้วย ฝึกอย่างเข้มงวดอยู่ในการควบคุมและประกันความถูกต้องจากอาจารย์ประมาณสี่เดือน ทั้งนั่งสมาธิแบบหลับตา ทั้งกำหนดสติดูเหตุดูผลของกายใจในระหว่างวัน เราก็เริ่มแยกออกว่าคิดยังไงเป็นเหตุให้เกิดกุศลจิต คิดยังไงเป็นเหตุให้เกิดอกุศลจิต รวมทั้งเริ่มประมาณได้ถูกว่ากุศลก็มีน้ำหนักแตกต่างกันตามเหตุปัจจัยนานา เมื่อเริ่มดูเหตุดูผลของรูปนามขั้นพื้นฐานเป็น อาจารย์ก็เริ่มสอนให้เราดูกายดูจิตคนอื่น เหมือนกับที่สัมผัสรู้จากกายและจิตตนเอง เราพบด้วยความประหลาดใจว่า ใครๆในโลก ช่างมันเอาจิตไปแช่อยู่ในหนองน้ำแห่งความเศร้า หรือเอาจิตไปซุกอยู่ในป่ารกแห่งความเครียด เกือบทุกคนในโลกเป็นเหมือนกับที่อาจารย์ชี้ให้ดู คืออยากจะหายทุกข์หายโศก แต่กลับติดใจชอบสร้างเหตุแห่งความทุกข์โศกไม่เลิกรา แปลกแต่จริงเหลือเชื่อแต่เป็นไปแล้ว และเป็นมานานมากๆเสียด้วย เมื่อเฝ้าสังเกตเหตุผลของรูปนามในตนและคนอื่นชำนาญขึ้น จิตของเราก็เริ่มอยู่ในภาวะอุเบกขาได้เป็นปกติ เพราะเห็นว่าทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเป็นไปตามเหตุผลที่สมควรอยู่แล้ว เมื่อเราทำสมาธิได้นิ่งนานกว่าเคย อาจารย์ก็ชี้ให้ดูสิ่งที่เห็นได้ยากขึ้น นั่นก็คือ ภาพรวมของดวงจิต ในแต่ละคนมีน้ำหนักของกุศลหรืออกุศลอ่อนแก่กว่ากันอย่างไร และความสว่างความมืดอันเป็นปกติในจิตนั่นเอง ดลให้บุคคลคิดเรื่องดีบ่อยๆหรือเรื่องร้ายบ่อยๆ บันดาลให้เกิดความอบอุ่นใจ หรือมีจิตแห้งผาก ตรงนั้นเองเราจึงสามารถเห็นคนเป็นสองมิติได้ในเวลาเดียวกัน คือร่างข้างนอกที่แสดงโครงสร้างกรรมเก่า กับจิตใจภายในที่กำลังก่อร่างสร้างกรรมใหม่ๆ บางคนสอดคล้องกับของเดิมแต่ก็มีมากที่ขัดแย้งเป็นคนละเรื่อง เห็นชัดในคนรูปร่างหน้าตาดีๆ แต่ว่ามีจิตวิญญาณเหมือนปีศาจ อาจารย์สอนพื้นฐานต่างๆเช่นให้เราสัมผัสว่าคนไหนมีแนวโน้มคิดพูดชั่วๆใส่หูคนอื่นเป็นประจำ จะเห็นดวงจิตภายในของผู้นั้นปรากฏเป็นร่างหยาบมืดมนและเต็มไปด้วยกระแสความวุ่นวาย สอดคล้องกับภพที่มากด้วยเหตุการณ์วุ่นวาย ทำร้ายจิตใจกันและกัน แล้วเปรียบเทียบกับคนที่มีแนวโน้มคิดพูดดีๆประโลมคนอื่นให้รู้สึกเย็น จะเห็นดวงจิตภายในของผู้นั้นปรากฏเป็นร่างละเอียดสว่างไสว และแผ่ความเย็นซ่านสอดคล้องกับภพที่เปี่ยมด้วยไมตรีจิต จากนั้น อาจารย์ช่วยป้อนกำลังหนุนให้จิตของเราตั้งมั่นแน่วนิ่งถึงระดับหนึ่งชั่วคราว เพียงพอจะรู้เห็นทะลุเข้าไปว่า จิตแบบหนึ่งๆนั้น เหมือนมีสิ่งแวดล้อมอันเป็นภพเป็นภูมิสมตัวแสดงให้เห็นอยู่แล้ว ทำนายได้ทันทีว่า ถ้าตายเดี๋ยวนั้นจะไปอยู่ที่ไหน หรืออย่างน้อยประมาณถูกว่าช่องชั้นที่สมตัวควรต่ำหรือสูงใกล้ชิดหรือห่างไกลมนุษยภูมิเพียงใด จากการเห็นระดับพื้นฐาน เราเริ่มได้แนวทางส่องสำรวจผลกรรมหลักๆเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นประสาคนธรรมดาคนหนึ่ง ว่าทำกรรมขาวอย่างนั้น หรือกรรมดำอย่างนี้ได้ผลอย่างไร ทำกรรมขาวระคนกรรมดำจะออกหัวออกก้อยท่าไหน กระทั่งถึงจุดหนึ่งย้อนกลับมาเห็นชัดว่า ตนก็เป็นผู้หนึ่งที่กำลังเล่นเกมแห่งความไม่รู้ เกมแห่งความเสี่ยงผิดเสี่ยงถูกยากจะพยากรณ์ว่าชาติไหนภพใดจะเคราะห์หามยามร้าย ก่อกรรมดำอันเป็นเหตุให้ต้องร่วงหล่นลงสู่อบายภูมิเข้าให้บ้าง เมื่อตระหนักว่านรกมีจริงและไม่ใช่เพียงอุปมาอุปไมยเช่นสวรรค์ในอกนรกในใจความหวาดกลัวก็ดลให้เราเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับกรรมแซงหน้าผู้อื่น นั่นคือคำถามว่า ด้วยกรรมอย่างไรจึงดับกรรมทั้งปวงเสียได้ และคำตอบที่พระพุทธเจ้าประทานไว้นานนับพันปีมาแล้วก็คือ กรรมไม่ดำไม่ขาว หรือปฏิบัติธรรมภาวนาจนจิตใสเหนือความขาวของกุศลและความดำของอกุศล และวิถีทางของผู้ตั้งใจทำกรรมไม่ดำไม่ขาวก็คือวิถีทางของนักบวชในพุทธศาสนา เมื่อตกลงปลงใจแน่นอนรวมทั้งขออนุญาตพ่อแม่แล้วว่าจะบวช เราก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ ให้ถอนการรู้เห็นกรรมของคนและสัตว์อื่นเสีย แล้วกลับเข้ามารู้เห็นความไม่เที่ยงไม่น่าติดใจยินดีของกายใจเราเอง ซึ่งเราก็อุทิศเลือดเนื้อและวิญญาณทั้งหมด ให้กับการฝึกรู้ฝึกดูตามแนวที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั้นเต็มกำลัง เราดำรงชีวิตในอีกแบบหนึ่งเห็นโลกและตนเองในอีกมุมมองหนึ่ง สุขสงบและปราศจากเยื่อใยกระสันอยากประการต่างๆมาระยะหนึ่ง จนเริ่มชะล่าว่าเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสแล้ว กระทั่งถึงวันนี้เอง จึงเพิ่งรู้ว่ากามไม่เคยทอดสายตาปราณีใคร ยกตัวอย่างเช่นวันนี้มาหาอาจารย์ด้วยความตั้งใจดีนึกว่ามาสู่เขตปลอดภัยจากการติดตามของกาม กลับกลายเป็นว่าเจอของแข็งสุดยอดเข้าให้ ในเขตบ้านอาจารย์นี่เอง เดี๋ยวนี้จิตของลานดาวปรากฏเป็นดวงวิญญาณโสภิตอาภาสมร่างจึงบาดจิตยิ่งกว่าเดิมหลายขุม ยิ่งบวกเข้ากับความปฏิพัทธ์เดิมของเราที่เคยรุนแรงอยู่แต่ก่อนตบะบารมีธรรมจึงร่อแร่ว่าจะพังทลาย กระทั่งมานั่งแสดงอาการหมดท่า ให้อาจารย์เห็นในนาทีแรก เอออาจารย์ครับ วิถีชีวิตของจ้าเปลี่ยนไปอย่างมาก ก็ด้วยคำทำนายของอาจารย์อย่างนี้เออ ไม่ถือว่าคำทำนายรบกวนระบบกรรมของจ้าเหรอครับอาจารย์
ฉันแค่บอกเขาว่าทำกรรมแล้วต้องรับผลกรรม อย่างเช่นเขาลวงให้คนอื่นมามีความหวังกับความรักที่เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องประสบกับความรักที่เป็นไปไม่ได้คืนเข้าให้บ้าง หากฉันไม่บอก เขาก็จะไม่อาจโยงเองได้ถูกว่า นั่นเป็นการสนองกรรมทันตาในชาติปัจจุบัน เมื่อผลกรรมแสดงตัวย่อมสูญเปล่า แต่นี่เพราะฉันพูดดักไว้ก่อน เมื่อผลกรรมแสดงตัวเขาถึงเริ่มเชื่อ และไม่ใช่เชื่อคำพูดของฉัน แต่เชื่อว่าวิบากกรรมมีจริง
ครับขอเพียงรู้กฎแห่งกรรมดวงดาวก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ทำได้ในแง่ส่งอิทธิพลคุมรูปชะตา แต่ละคนมาตกอยู่ในร่องชะตาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ด้วยกรรมเก่า ถ้าเราเรียนรู้ว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นแต่ละอย่าง เป็นผลจากกรรมดำประเภทไหน ก็เพียงเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความเคยชินที่จะก่อกรรมดำนั้น เป็นกรรมขาวขั้วตรงข้าม ในที่สุดก็เกิดภาวะกรรมชนะกรรมให้เห็นเอง
อ๋อเข้าใจแล้วครับอาจารย์
อืม ดวงดาวน่ะ เก็บไว้เป็นของสวยของงาม ไว้ดูเล่นตอนกลางคืนก็พอแล้ว กรรมเรานี่แหละ ที่ควรเอาไว้สำรวจดูจริงจังตลอดวันตลอดคืน ว่ากำลังเป็นดำหรือเป็นขาว เรารู้จักกรรมอันเป็นประโยชน์สูงสุด คือกรรมไม่ดำไม่ขาว เพื่อความสุขในปัจจุบัน เพื่ออยู่เหนือกรรม เพื่อชนะกรรมทั้งปวง เพื่อพ้นจากทุกข์ในโลกนี้และโลกอื่นกันแล้วหรือยัง